โอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะทุกคนอ่อมหอยนาค่ะ ใส่ผักอิหยังเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ข้าวคั่วก็ใส่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ รอให้ผักเปื่อยจักหน่อยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าผักยายเพ็ญอ่ะบ่มีใส่ตามมีตามเกิดในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผักกะหล่ำค่ะทุกคนค่ะรอให้กะหล่ำเปื่อยก็กินได้ค่ะทุกคนค่ะ หอมห่วยๆเลย นะหอยนา อ้วนมากเลย อ้วนมากค่ะ สะอาดเพราะว่ายายเพ็ญน่ะ ขังไว้ เนาะค่ะเนาะให้คายดินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชวนหิวชวนอยากมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกันค่ะ นัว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  ปิดฝาไว้ก่อน อ่อมหอยอ่อมหอย สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะยายเพ็ญกำลังสิอ่อมหอยกับทุกคนค่ะ เมนูกินข้าวยายเพ็ญมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญตำพริกอิหยังใส่เรียบร้อยแล้วค่ะยัง ข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ หั่นข่าตะไคร้ก่อนค่ะทุกคน โอ้แดดจ้าเลยเวลานี่ แดดแรงมาก ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกะขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ทุกคนแดดแห้งอีหลีค่ะมื้อนี้ ร้อนเด้นี่ บ่มีลมดอกค่ะ บ่ค่อยบดให้เลยมื้อนี้ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไป กันข้าวเนาะค่ะเนาะ อุ้ยลืม เปิดฝาหม้อเลยค่ะทุกคนเปล่าหลาย ตะไคร้ บรรยากาศทางอื่นเป็นยังไงเนาะค่ะคือบ้านยายเพ็ญบ่ค่ะทุกคน มีฝนบ่ค่ะหรือว่า หนาวแล้ว บ้านยายเพ็ญนี่ ขณะนี้ ร้อนค่ะ <laughs> ฝนก็บ่มีดอกค่ะ ลมก็บ่มีมื้อนี้ ลมน้อยมากเลย ข่าตะไคร้ลงไป อ่อมหอยนาทุกคน แม่ยายเพ็ญเอามาให้ค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นได้มาจังใดเนาะค่ะเนาะ หอยนาบ่แม่นน้อยๆเลยเด้อค่ะ เพิ่นได้มา อู้ยายเพ็ญว่าเป็น 2 โลพุ้นล่ะ เอามาให้ยายเพ็ญ หอยนาแท้ๆเลย บ่ได้ซื้อค่ะทุกคนค่ะ หอยนาที่จากไฮ่จากนาเฮานี่ล่ะค่ะ อ่อมหอย อ่อมหอย เครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้า ใส่เลยน้ำปลาร้ายายเพ็ญ จะได้นัวๆ เกลือสักหน่อย อันนี้เกลือเนาะค่ะเนาะ ใส่บ่หลาย อ่อมหอม โอ้ อ่อมหอยนี่คือง่ายค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันของบ่มีเลือดเนาะค่ะเนาะค่ะ รอให้ฟ้าเปิด โอ้ย ก็กินได้ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเพิ่นจะมาหั่นผักใส่จักหน่อยค่ะ บ่มีผักใส่ <laughs> เอาเท่าที่มีในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ใส่กะหล่ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่กะหล่ำอยู่น้อยนึง ใส่ลงไป นี่แหละค่ะ ผักใส่ยายเพ็ญ ก็สิเน้นผักอีตู่ค่ะ ใส่ผักอีตู่หลายๆ เพราะว่าผักอีตู่นี่คือมาจากสวนเนาะค่ะเนาะ มันหลายค่ะ พอกินกับข้าวสวยค่ะ คือสิแซ่บ บ่ได้กินโดนเติบเลยเด้นี่ สุนันยายเพ็ญอ่อมเนาะ อู้ย แซ่บหลาย ผักอีตู่ เดี๋ยวผักอีตู่ใส่หมดเลย เน้นผักอีตู่ค่ะงานนี้ เพราะว่าผักมันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ผักชีลาวก็บ่มีทุกคน นี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มาตักมาทายเลยค่ะเด้อ หลายหม่องหลายบ่อนก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ตากข้าวตากน้ำกันละค่ะบ้านเฮา ช่วงเวลานี้เนาะ หม้อเดือดอ้อๆ แล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ผักยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำค่ะ ใส่กะหล่ำ ผักอีตู่ เน้นผักอีตู่เหรอคะ เนื่องจากว่ามันมีผักเนาะค่ะเนาะ <laughs> ใส่เท่าที่มีในตู้เย็นนี่แหละค่ะ อ่อมหอยอ่อมหอย ใส่น้ำออเจาะ หอมไม่ห่วยเลย เน้นผักอีตูแล้วก็เน้น ต้นหอมเนาะค่ะเนาะค่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วยังแล้วยายเพ็ญก็สิได้เข้าตัวเมืองอยู่ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันพระ คุณทีมกะคุณละมกมุนก็อยู่น้ำรถคุณละค่ะทุกคนค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นจะไปน้ำยายเพ็ญบ่นี่พยักมื้อนี่ ไปบ่ แต่ว่ายายเพ็ญบอกอยู่ว่ามื้ออื่นวันพระยายเพ็ญสิไปเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าสิไปบ่ แต่ว่าได้ยินว่าอยากไปตัดผมเด้ อยากไปตัดผมแต่ว่ากับคุณละคุณละอยู่น้ำรถคุณละแห้งเครียด โอ้ย รถคันนี้ ลื้อไปลื้อมาแล้วก็กลายเป็นของห้างเนาะค่ะเนาะ พอมาในยี่เป็นก็สูงอยู่เด้ล่ะ ไปมารถที่ใส่งานในช่วงเวลานี้ ช่วง เฮาสิใส่งานซ้ำได้ในเวลานี้เข็นข้าวเข็นน้ำเนาะก็เลยสิบ่มีรถเข็นค่ะ มันเป็นก็ว่าเป็นในเวลานี้ ไม่รู้ ใส่ไปตู้หลายค่ะ เพราะว่า มันบ่มีผักเนาะค่ะเนาะ <laughs> หอมไม่ห่วยเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะจริงๆมันต้องมีข้าวเบียร์เนาะค่ะเนาะค่ะใส่ข้าวเบียร์ข้าวหยังสิค่ะทุกคนแต่ว่า มันบ่มีเนาะใส่นี่เลยค่ะ ข้าวคั่วลงไปเลยง่ายๆหอมคือกันเนาะนัว นี่แหละยายเพชรกับปลาเล็กพระอีตูนี่ละมาจากสวนค่ะ แล้วก็หอม หอมเอามาบ่หลายหรอกค่ะ เพราะว่าบ่อยากเก็บเอามาแช่ไว้ตู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า เดี๋ยวออกไปสวนอยู่เรื่อยค่ะ สิได้ออกไปอยู่เรื่อยล่ะค่ะเพราะว่า ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยแม่เนาะค่ะเนาะ สิหลายอยู่เด้นี่ ใส่นั่นใส่นี่ลงไปหลายอยู่ค่ะทุกคนค่ะออมยายเพ็ญหมดเลย หอมไม่ห่วยเลย จะเป็นการใส่ผักก่อนค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่า มันสุกง่ายเนาะค่ะเนาะค่ะอ้อมหอยนี่สุกง่ายค่ะ มันเปิดฝาแล้วค่ะ ใส่ผักลงไป ไปมา ผักหลายเลยที อร่อยอร่อย โอ้ยหิวข้าว <laughs> ใส่ข้าวคั่วแล้วค่ะเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่วบาสิ ปรุงลงนี่แหละค่ะจังหอม หอมหอย อีกจัก 2-3 นาทีกับ ปรุงได้ค่ะทุกคนนะกินได้ค่ะเนาะ นี่มันก็สิใส่ผงนัวนั่นนี่ก็ เสร็จค่ะทุกคนค่ะ ก็บ่ได้กินโชว์เด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้มาทักมาทายแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะก็ไปดูอ่อมหอยแล้วค่ะมื้อนี้ แล้วก็กินเละเขาแล้วก็สิไปพุ่นละค่ะ ไปพยัคฆ์เนาะค่ะเนาะเบิ่งว่าคุณติ๊มสิจังใดอารมณ์ดีบ่ อยู่หน้าโรงรถพุ่นละค่ะทุกคนค่ะ <laughs> จ้าอีกแล้ว <laughs> เพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้แล้วก็สิขายแล้วค่ะเนาะอีกแล้วโอ๊ยปวดหัวยายเพ็ญเนี่ย คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ